ลุงพล
กำลังจะพยายามสร้างตัวตน
เออ
แม่นบอ
อืม
เออ
มึงก็จักเงินกดติดตาม
ครับฝากกดติดตามกดไลค์ช่องคู่หูสู้ตาด้วยนะครับ
<laughs>
อืมแล้วก็ไปกดสี่เหลี่ยม
เวลาอะ
เออกดสี่เหลี่ยมนำ
แม่เวลาเวลาอัพคลิปทำยังไงนะให้คนติดตามเรา
โอ้ สมมติว่าอยะ คลิปเนาะเฮาถ่ายแปดแปดนาทีหรือห้านาทีแม่นบ่
จ้ะ
ยายจำลองของขึ้น
อ่า
อ่า
แล้วก็ ของขึ้นลุงพลป้าแตนก็ปรากฏสี่เหลี่ยม
อืม
แล้วก็ ปรากฏสี่เหลี่ยมแล้วก็ ไปเลย
อืมแล้วก็อัพโหลดไปเลย
ไปไหน
อัพเออไป
เออ
คนจะติดตามเจ้าเยอะแยะ
ครับ
เออ
เอา
เออให้ไปกดตาข่าย ให้ไปกดตาข่ายไง
เนี่ย อู้เอามาบอกแม่ชุ
แม่บอกว่าให้ไปกดตาข่ายไง
มันมีสี่เหลี่ยมนะ
ไม่ใช่แม่บอกว่าสัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้
เออ
มันมันคือตากระเดื่องเขิงนะยายบอกแต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่
ตากระเด้ง
เออมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่
แปลว่ายายนะเอิญตากระเดื่องเขิง เอาสี่เหลี่ยมอยู่ทันมันมีอยู่ไหน
แมน
ปากแอดวานมากตากระเด้ง
ฟังเลย เจ้าจักบ่ชู
รู้จักรู้จักแม่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปปุ๊บผมใส่เลย
นะ
เออ
คนจะติดตามเยอะ
เออ
<laughs>
ตากระเด้งเขิง
ติดแฮชแท็กกันนะ
ให้เราเบิ่งเราบ่จัก
เออ
บอกว่าให้ไปใส่ตากระเด้งเขิง เดี๋ยวจะลองไปใส่ตากระเด้งเขิงดูนะ
ทำอะไรล่ะบัดนี้แม่ทำอะไรอ่ะ
บอบอกตักกระเริ่มถึง
<laughs> กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้กลัวไม่รู้เดี๋ยวบอกว่าตากระด้งถึงคืออะไร
สมมติว่าที่อัพโหลดช่องยายเนาะ นะอัพโหลดมันบอก อันนี้บอก
ต้องทำให้ดูใช่ ให้มันเห็นชัดๆกันไปเลยใช่ไหมแม่
อันต้ามันบ่ฮู้จักตากระเริ่มถึง
ตาไม่รู้จัก ใช่ไหมพี่ต้าไม่รู้ พี่ต้ารู้จักตากระด้งถึงไหม
มันต้องให้เคลียร์นะแม่เนาะ
ไม่รู้ใช่ไหม
เออมันต้องให้เคลียร์
เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตาห่าง
หาพอพอแล้วมัน หาพอพอหาพอพอ
ๆหายยังเดี๋ยวนี้
หาตากระเริ่มถึง แต่ว่าคนติดตามรายได้ทำเพชรคือมือน่ะ อัพโหลดมันบ่
แสดงว่าผมต้องไปติดตากระเด้ง
นี่อัปโหลดวิดีโอ
สิเอาตัวใด จะเอาตัวใดเมื่อกี้นี่ยังบ่ทันได้ขึ้น
อันนี้อันนี้เออ ครับ
อ่าตากระเด้งเถิงเนาะ นี่อัพโหลด ตั้งต่อเท่า วะ วัน ตก ตกดิน
อืม
ตะวันตกดิน
ครับ
แล้วก็อัพโหลดมันบ่นี่ นี่
เออ
แล้วก็ อัพโหลด ไม่ต้องต้องตักเรื่องถึงก่อน
ไม่ใช่ เออ
เอาไหม
เดี๋ยวขอหาขอหา
ตากระเด้งถึง ไม่เอาไม่ก็ได้
บ่เห็นบ่แม่
อยู่ตรงไหนแม่ปุ่มมันอยู่ตรงไหน
ไม่อิสระมันเห็นอย่างวะ
ตะวันตกดินเนี่ยชื่อ
ตะวันตกดินชื่อ ต้องตักกระเด้งถึงก่อนไหม ให้อีตาอิสระเลย
เอาเครื่องแม่รุ่นไหน
บ่อันอิสระเพิ่นมาเฮ็ดตัว
หาตัก
โอ้
หนังสืออันใหญ่ให้เด้
เอา
อ๋อ
เนี่ยบ่เฮ็ดซ้ำไปเบิ่งคลิปผู้อื่นบัดนี้
ของเจ้าของคลิปเจ้าของ
อ่ะเอาของเจ้าของเอาตากระด้งถึงอ่ะ นี่นี่ฮู้
ตากระเด้ง
แม่หนูไปร้องเพลงก่อนนะ
ตะวัน
แม่หนูไปขอเขาร้องเพลงก่อนนะ
ตะ เดี๋ยวอย่าพาไป
เอาอย่า
ตกดิน ตะวันตกโตก็ตกไหม
อืม
จะไปตดเฮ็ดหยังบาดนี้
อืม
ตะวันตกดิน ดอ อีนอดิน
เนี่ย
แล้วก็
ครับ
ตะกระเด้งเคิงบ่ บ่มีนะเนาะ
ลองกดมองนี้ นี่บอ
มันต้องไปอธิบายคำข้างล่างหรือเปล่า
ขยับมันทีนึง
อ่ะ
บ่มีนะ มันต้องเขียนไปนำได้อันนี้อีตาอิสระเฮ็ดอิหยังให้ค่อยวะ
อยู่ใส่ล่ะ
ปกตินะยายเฮ็ดตักกระเด้งเคิงได้
ครับ เอานี่คือบ่มีป่ะเนี่ย
ตากระดงถึง ตากระเด้งถึงหายอ่ะ
เดี๋ยวคอยสิโทรไปให้ไปให้อีตาอิสระ
เออ
อันนี้ก็ยามัน
กระยามาว่า สรุปแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นตากระเด้งถึง
ไม่ได้ตากระเด้งถึง นั่น
<laughs> ไม่เห็น
อ่าก็เลยก็เลย
เดี๋ยว
เน็ตแม่แรงมาก
ไม่รู้เลยว่า
โอเคนะคะถ้างั้นเราก็กินต่อเนาะ
เน็ตแม่แรงมาก
กินต่อนะคุณแม่
ฮะ
มาต่อ
เน็ตแรงมาก
มา
เดี๋ยวคอยจะไปบอกว่าอิสระไม่เอาแล้วแบบนี้นะบ่มีตากระเด้งเคิง
หาบ่พ่อ
ก็ตะเก้ามันหาพ่ออยู่ในชู แล้วอิสระว่ายายไม่ต้องเอาแบบนั้นเดี๋ยวผมจะทำมัน
ตัวหนังสือใหญ่ๆให้
เออ
อืม พี่อิสระนี่สอนไม่ครบนะเนี่ย
งานเข้าแล้วมาดิ
ตากระเด้งถึงหาย
โอ้
โอเค
เอาคลิปมาตักกระเด้งเคิงหายอีตาอิสระเฮ็ดแนวไหนให้ยายวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดไปจัดพี่อิสระต่อเลย
เออมันยังบ่มี
<laughs> โอเค แค่นี้แหละค่ะเสด็จแม่ กินข้าวมานี่ โอ้กิน
ตากระเด้งเคิงหายเจ้าก็ว่าแบบนี้ละ
จ้า โอเค